คลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำการใช้งานพื้นฐานเบื้องต้นในการใช้งาน Gemini นะครับ AI ที่จะช่วยงานด้านออนไลน์ สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับคลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำการใช้งานพื้นฐานเบื้องต้นในการใช้งาน Gemini นะครับ AI ที่จะช่วยงานด้านออนไลน์ประหยัดเวลาเหมือนมีเลขามาช่วยเราเป็นแอปพลิเคชันหรือเป็น AI ตัวที่ 2 ที่อยากจะแนะนำนะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยครูติ๊กก็ได้แนะนำ ChatGPT ไปแล้วทีนี้ลองมาดูในส่วนของ Gemini ดูบ้างนะครับจะเป็นอย่างไรจะมีความยากง่ายต่างกันไหมนะครับมาลองทดลองใช้งานเบื้องต้นกันดูครับก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ครูติ๊กได้พัฒนาทำสื่อใหม่ๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับไปรับชมกันว่า Gemini ใช้งานกันยังไงกันได้เลยครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตัว AI ตัวที่ 2 ที่อยากจะแนะนำในคลิปนี้นะครับต่อจากคลิปที่แล้วก็คือ ครูติ๊กก็ได้แนะนำ ChatGPT เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต่อมาตัวที่ 2 ที่อยากจะแนะนำในคลิปนี้นะครับก็คือเป็นคู่แข่งของ ChatGPT นั่นก็คือ Gemini นะครับของ Google ส่งเข้าประกวดนั่นเองนะครับ วิธีใช้งานก็ไม่ยากนะครับก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับช่องค้นหาตัวนี้ก็พิมพ์คำว่า Gemini ได้เลยนะครับ Gemini นะครับ กด Enter เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นตรงนี้เลยนะครับนี่ Gemini นะครับเราก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ก็จะมาตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันจะ support ภาษาไทยดีกว่าตัว Chat GPT นะครับแต่ก็ run random เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วเรามาดูกันนะครับ Chat GPT เนี่ยนะครับ ก็จะทำงานคล้ายๆกับตัว Gemini นะครับซึ่ง Gemini เนี่ยนะครับแต่ก่อนเนี่ยเป็นของ Google Bard นะครับเขาชื่อว่า Google Bard นะครับ ต่อมานะครับ Google ก็ได้ทำการยกเครื่องใหม่แล้วก็เปลี่ยนชื่อจาก Google Bard หรือ Google Bard เนี่ยเป็น Gemini ตัวนี้นะครับวิธีจะเข้าไปใช้งานก็ไม่ยากก็ แตะนี่ครับเช็คปุ่มตรงนี้เลยนะครับแชทกับ Gemini ตัวนี้นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็จะมี ข้อกำหนดต่างๆนะครับ เราต้อง อ่านให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาสุดแล้วเนี่ยก็หมายถึงเราอ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็กดยินยอมเนี่ยครับฉันยอมรับตรงนี้ได้นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับแล้วก็เลือกอัปเดตอีเมล Gemini นะครับต่อไปนะครับเราก็กด ยินยอม เพียงเท่านี้เราก็สามารถเข้ามาใช้งานในส่วนของ Gemini AI ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เองตรงนี้ก็เป็นที่สำหรับป้อนข้อมูลหรือที่เราป้อน prompt ตรงนี้เหมือนกันคล้ายๆกับ ChatGPT แต่อันนี้จะดู เรียบๆนะครับดูเป็นมิตรมากกว่า ChatGPT นะครับเราก็สามารถเปลี่ยน ธีมนะครับจากสีสว่างวันนี้ให้เป็นสีดำก็ได้นะครับก็ไปที่ ตั้งค่านะครับ แล้วก็มาเลือกธีมมืดตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนี่มันก็จะมืดแล้วเห็นไหมครับ ก็จะทำให้สบายตามากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับถ้าเรามี Gmail อยู่แล้วเนี่ยนะครับเราสามารถใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องไปสมัครเพิ่มเติมเหมือน ChatGPT นะครับส่วน Gemini เนี่ยนะครับถ้าเรามี Gmail นะครับมันก็จะสามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับถ้าเราต้องการอยากจะใช้ที่มันแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับเราก็สามารถใช้งานแบบ Advanced ได้นะครับในส่วนของราคาเราก็มาเปิดดูนะครับ Gemini แบบ Advanced เนี่ยนะครับราคาก็อยู่ที่750 บาทต่อเดือนนะครับหรือเทียบเท่า 20 เหรียญต่อเดือนนะครับเหมือนกับ ChatGPT นะครับแต่ว่าข้อดีของ Google Gemini เนี่ยนะครับแบบ Advanced เนี่ยนะครับเขาจะให้พื้นที่เราอยู่ที่2 เทราไบต์นะครับสามารถใช้งานร่วมกับ Google One นะครับเข้าถึงได้ทั้ง Gmail นะครับ แล้วก็ Drive นะครับมีพื้นที่ให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเหนือกว่า ChatGPT ก็คือตรงเนื้อที่ให้เราเก็บ storage ได้ถึง2 เทราไบต์นี่นะครับทีนี้เรามาดูความสามารถต่างๆของGemini ดูนะครับเวอร์ชัน1นะครับที่เราได้ใช้ฟรีนะครับแต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน 1.5 จะเป็นแบบ Advanced นะครับซึ่งมีคุณสมบัติและก็มีสิทธิพิเศษนะครับมีความเฉลียวฉลาดมากกว่า แบบเวอร์ชัน1นะครับแต่ว่าเวอร์ชัน1เนี่ยเราสามารถใช้ฟรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับทีนี้เรามากลับมาที่ Gemini ธรรมดาเวอร์ชัน1ก่อนนะครับนี่นะครับ สังเกตว่านะครับ ตัวที่เป็นตัวแชทใหม่นะครับจะเป็นเครื่องหมายบวกที่อยู่มุมซ้ายตรงเมนูตรงนี้นะครับเครื่องหมายบวกแชทใหม่ก็คือเริ่มต้นคำถามใหม่เหมือนกันครับคล้ายๆกันกับ Chat GPT นั่นเองนะครับ ถ้าเราต้องการอยากจะเปลี่ยนหัวข้อใหม่นะครับ เปลี่ยนหัวข้อการสนทนาใหม่แล้วก็มาเลือกแชทใหม่ตรงนี้นะครับเพื่อทำให้ Gemini นั้นไม่หลงนะครับหรือ AI นั้นไม่หลงทางนะครับเวลาตอบคำถาม ที่เหลือก็จะคล้ายๆกันนะครับเมนูด้านนี้ก็จะมีความช่วยเหลือนะครับมีกิจกรรม มีการตั้งค่าเมื่อกี้ผมได้ตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการตั้งค่าธีมแบบมืดใช่ไหมครับกับการตั้งค่าแบบตอบแบบเรียลไทม์ตอนนี้ผม เลือกแบบเรียลไทม์อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าทั่วไป ส่วนอันนี้ก็เป็นรายการแนะนำนะครับ ประมาณนี้นะครับ prompt ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องการอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์เข้าไปในตรงนี้ได้นะครับ หรือนะครับอัปโหลดรูปภาพไปถามก็ได้นี่นะครับ นี่คือ ในส่วนของ Gemini สามารถนำรูปเข้าไปถามได้ หรือจะเป็นการ ใช้ไมโครโฟนนะครับ พูดเข้าไปนะครับ แทนการพิมพ์นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างของ ChatGPT กับ Gemini นะครับ Gemini สามารถพูดเข้าไปได้ แล้วก็สามารถใช้ภาพเข้าไปถามได้นี่นะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ส่วน การป้อนคำถามนะครับ เรายกตัวอย่างเช่นคำถามแรกก่อนนะครับ สมมุติว่าผมจะป้อน ถามเกี่ยวกับให้แนะนำอาหารไทยมาสัก 10 อย่างลองดูนะครับ จะเป็นอย่างไร แล้วก็กดส่งเลยนะครับนี่นะครับ ผมถามเขาว่าช่วยแนะนำอาหารไทยมา 10 อย่างนี่เห็นไหมครับGemini เนี่ยจะมีรูปมาให้เราดูด้วยเห็นไหมครับอันดับแรกก็ต้มยำนี่ก็เป็นอาหารไทยยอดนิยม มีรูปแกงเขียวหวานมาให้ด้วยนะครับนี่ครับผัดไทย มัสมั่น พะแนงส้มตำ ลาบ ต้มข่าไก่นี่ข้าวมันไก่ไล่มาจนถึงอันดับที่ 10 ก็คือแกงจืด เต้าหู้หมูสับนี่เห็นไหมครับทีนี้นะครับถ้าเราต้องการอยากจะ เจาะลึกลงไปอีกนะครับในส่วนของ การประกอบอาหารเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นผมจะให้เขาช่วยแนะนำวิธีการทำมัสมั่นไก่ แล้วก็พร้อมรูปภาพประกอบนี่ดูที่ว่าเขาจะทำได้ไหมนะครับนี่ เราก็กดส่งเลยนะครับนี่นะครับรอดูนะครับ แกงมัสมั่นไก่วัตถุดิบก็บอกมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้นะครับวัตถุดิบก็มาเรียบร้อยวิธีทำก็ตั้งกระทะนี่ใส่น้ำมันพืชเข้าไปแล้วก็มีรูปภาพประกอบ วัตถุดิบนะครับนี่เห็นไหมครับ มีไก่นะครับนี่ นะเทไก่ใส่ลงไปนี่มีรูปประกอบหมดเลยเห็นไหมครับ แล้วอันนี้ก็เป็นใส่หางกะทิใส่อะไรว่าไปนะครับมาเคี่ยวจนเรียบร้อยจนได้มาเป็นนี่นะครับ เคล็ดลับก็บอกเราด้วยนะครับแหล่งข้อมูลได้มาจากไหนนะครับก็ได้มาจากเว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็มีหมายเหตุบอกเราด้วยนะครับว่ารูปภาพประกอบเป็นเพียงภาพตัวอย่างเท่านั้น นะเห็นไหมครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับการหาข้อมูลให้เราไม่เหมือนกับที่เราไป search ใน Google นะครับถ้า search ใน Google เนี่ยเราก็ต้องไปหาเลือกเว็บไซต์เองนะครับเป็นการประหยัดเวลาลงไปได้เยอะเลยนะครับสำหรับใช้ Gemini นะครับ ต่อมานะครับผมก็ไป เปิดที่แชทใหม่นะครับแชทใหม่แล้วนะครับต่อไปผมจะให้เขาลองเขียนนะครับบทความสั้นๆให้นะครับโดยบทความผมเนี่ย ก็จะเป็นบทความสั้นๆเกี่ยวกับเป็นภาษาไทยนะครับเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ผ่านเรื่องเล่า เป็นบทความ ที่ให้อารมณ์ความรู้สึก ท่วมท้นแก่ผู้อ่านนะดูดิว่าเขาจะเขียนได้ไหมนะครับสำหรับ Google Gemini นะครับจากนั้นก็ส่งเลยนะครับ มาแล้วนะครับเห็นไหมครับ เป็น บทเพลงแห่งแบรนด์ สานทอเรื่องราว สร้างตำนานประมาณนี้นะครับนี่ก็เขียนมาให้แล้วนะครับเป็นบทความเขาก็สามารถเขียนได้นะครับเห็นไหมครับเป็นบทความสั้นๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เราต้องการให้เขาเขียนบทความลักษณะเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใช้คำถามเดิมนี่แหละครับนะครับ ก็จะใช้คำถามเดิมนะครับ แล้วก็กดส่งไปครั้งหนึ่งนะครับดูที่ว่าเขาจะเขียนให้เรื่องเดิมไหมหรือจะเรื่องใหม่แล้วนะครับ สานทอเรื่องราวตำนาน นะครับ ลองดูซินะครับนี่ ยังเขียนเรื่องเดิมมานะครับแต่ทีนี้เนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับเนี่ยครับ พอเรายิงคำถามไปเนี่ยเขาจะมีแสดงร่างคำตอบแล้วก็คลิกลงมาดูนะครับนี่ มันก็จะมี เป็นหลายเรื่องนะครับมีร่างคำตอบแบบที่1เป็นอย่างนี้ร่างคำตอบแบบที่2เป็นอย่างนี้ร่างคำตอบแบบที่3เป็นอย่างนี้นะครับ เราลองดูร่างคำตอบแบบที่3นะครับก็คลิกเข้าไปนี่ครับ ก็จะมีร่างคำตอบแบบที่3นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ดูร่างคำตอบแบบที่2ก็คลิกเลยนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นร่างคำตอบแบบที่2นะครับ ซึ่ง จะไม่เหมือนกับคำตอบที่เขาส่งมาให้ครั้งแรกนั่นเป็นร่างคำตอบนะครับเราชอบแบบไหนเราก็สามารถทำการคัดลอกไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นร่างคำตอบนะครับ ก็สามารถมีร่างคำตอบได้3ร่างหรือต้องการ สร้างร่างคำตอบใหม่ก็กดตรง revert ตรงนี้นะครับลองคลิกดูนะครับก็จะได้ร่างคำตอบแบบใหม่ออกมานะครับ นี่ก็จะมี เป็นบทความสั้นๆนะครับอ่านแล้วได้ใจความนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมครับทีนี้นะครับต่อมาเราลองไปคำถามที่ยากขึ้นบ้างนะครับก็ไปที่แชทใหม่ก่อนนะครับเพื่อเปลี่ยนเรื่องนะครับทีนี้เราก็ มาอยากให้Gemini เนี่ยลองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านใดด้านหนึ่งนะครับสมมติว่าผมใส่ข้อคำถามให้เขาตอบคำถามประมาณนี้นะครับว่า อยากรู้ว่าเราเตอร์มันทำงานยังไงนะครับ ช่วยตั้งคำถาม10ข้อนะครับ เพื่อวัดความเข้าใจหน่อยโดยสมมุติว่า Gemini เนี่ยเป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับและเชี่ยวชาญด้านนี้ฉลาดหลักแหลมและมีความเข้าใจด้าน network อย่างลึกซึ้งนะครับ นี่เรียงคำถามเป็นข้อๆนี่บอกเขาด้วยนะครับพร้อมเฉลยคำตอบด้วยนี่ดูสิครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อคำถามที่เรา ใส่รายละเอียดเข้าไปยิ่งใส่รายละเอียดเข้าไปเยอะนะครับเขาก็ยิ่งสามารถ ช่วยเราได้เยอะนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็กดส่งเลยนะครับนี่ลองดูจะเป็นอย่างไรนะครับ มาแล้วนะครับนี่10ข้อคำถามวัดความเข้าใจเกี่ยวกับเราเตอร์นะครับโดยดร. Gemini ผู้เชี่ยวชาญด้าน network นี่เห็นไหมครับเขาก็สมมุติว่าตัวเองเป็นดร. Gemini ขึ้นมาทันทีก็จะมีข้อ1เราเตอร์มีหน้าที่หลักอะไรนี่นะครับแล้วก็มีคำตอบมาให้นะครับแล้วก็มีเราเตอร์ทำงานโดยใช้โมเดล OSI Layer อะไรนี่ก็ เขียนคำตอบมาให้เรียบร้อยนะครับมีทั้งหมด10ข้อตามที่เราต้องการนี่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีเฉลย มาให้ถึง10ข้อเห็นไหมครับหมายเหตุให้ด้วยนะครับคำถามเหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะครับนี่ แหล่งข้อมูลได้จากไหนก็มาจากประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ เป็นความสามารถของ Gemini อีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังสามารถแสดงร่างคำตอบ ได้อีกนะครับก็คลิกลงไปนี่นะครับก็มี10ข้อคำถามร่างคำตอบแบบที่1นะครับหรือจะเอาแบบที่2ก็ไปดูนี่เห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับคำถามข้อคำถามต่างก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็ นี่ ร่างคำตอบที่3ก็เปลี่ยนไปอีกเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับของ Gemini นั่นเองสามารถออกแบบ ข้อสอบให้เราก็ได้นะครับหรือข้อคำถามที่เราต้องการอยากจะวัดความรู้ความเข้าใจก็สามารถเอาไปใช้งานหรือประยุกต์งานกันได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเอายากขึ้นไปอีกนะครับเราก็มาที่เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะครับเพื่อทำเริ่มเรื่องใหม่นะครับที่ช่องป้อนพรอมตรงนี้นะครับคราวนี้นะครับเราจะให้ Gemini นะครับ คิดสคริปต์เกี่ยวกับการทำ วิดีโอสั้นหรือวิดีโอที่จะไปลงใน TikTok นะครับเป็นการรีวิว ร้านเบเกอรี่สัก1ร้านลองดูนะครับโดยให้เขาอ่านบทความแล้วค่อยให้เขาคิดสคริปต์ให้เรานะครับผมมีสคริปต์ดังนี้นะครับปึ๊บเข้าไปนะครับประมาณนี้นะครับโดยมีชุดคำสั่งนะครับที่จะให้เขาคิดสคริปต์ก็เป็นภาษาอังกฤษไปนะครับประมาณนี้นะครับว่า with 1 minute TikTok video voice over script from this text นะให้เขา เอาข้อความพวกนี้นะครับไปคิดนะครับดังนั้นเราก็ใช้เครื่องหมายอัญประกาศนะครับแล้วก็ตามด้วยข้อความที่เราต้องการอยากจะรีวิวนั่นเองนะครับเราก็สามารถไปก๊อปมาจาก บทความในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับที่เราจะไปรีวิวจากนั้นนะครับเราก็ปิดด้วยอัญประกาศอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้Gemini นั้นได้อ่านข้อความที่เราใส่เข้าไปจากนั้นให้เขาคิดสคริปต์ให้เรานะครับดูที่ว่าเขาจะคิดออกมาเป็นแบบไหนจะเอาไปใช้งานได้จริงไหมนะครับก็ลองส่งดูนะครับ ส่งเข้าไป นี่มาแล้วนะครับ สคริปต์ TikTok 1 นาทีนะครับ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาที่ร้านนนลยาเบเกอรี่ร้านขนมไทยและเบเกอรี่สไตล์โฮมเมดที่ทำด้วยใจรักนี่ไหมครับเขาเขียนมาให้เลยนะครับมี story ก็คือมีเจ้าของร้านเริ่ม รักการขนมไทยตั้งแต่เด็กฝึกฝนจนได้สูตรลับ เป็นเฉพาะของตัวเองนะครับเริ่มขายจากที่ตลาดนัดจนเป็นร้านเป็นมีร้านเป็นของตัวเองนะครับไฮไลท์นะครับบอกเรานะครับ ขนมนี่ก็เริ่มราคาที่10 บาทนะครับเมนูมีดังนี้นะครับ price นะครับขนมไทยเริ่ม10 บาทอาหารจานเดียว59เครื่องดื่ม 30-40 บาท45 บาทประมาณนี้ตามที่เราใส่เข้าไปนะครับแล้วก็คิดสคริปต์มีเพลงประกอบ เป็นเพลงพื้นบ้านน่ารักน่ารักนะครับ แฮชแท็กก็คือนนลยาเบเกอรี่ร้านขนมไทยเบเกอรี่อะไรเงี้ยคิดแฮชแท็กให้เราด้วยเห็นไหมครับจากนั้นก็มี ทิปต่างๆนะครับ ทำสคริปต์ ใน TikTok เอาไปใช้งานได้เลยนะครับหรือถ้าเรายังไม่พอใจนะครับเราก็มีร่างแบบให้ดูอีก2แบบนะครับนี่ intro แบบที่2เป็นยังไงนี่นะครับสคริปต์1นาทีนะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้พามาชิม ร้านอาหารขนมไทยนนลยาเบเกอรี่นี่เห็นไหมครับก็ แล้วแต่เราจะเลือกชอบแบบไหนนะครับซึ่งGemini เนี่ยนะครับสามารถคิดให้เราได้นะครับสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ นอกจากที่ Gemini เนี่ยจะสามารถ เขียนบทความนะครับหรือเขียนโครงการหรือเขียนสคริปต์ต่างๆให้เราได้แล้วเนี่ยนะครับความสามารถของ Gemini นะครับที่เหนือกว่า ChatGPT เวอร์ชัน 3.5 นะครับก็คือการ generate รูปภาพหรือการสร้างภาพให้เราได้นะครับ ของ Gemini เนี่ยนะครับสามารถสร้างรูปภาพให้เราได้นะครับ ทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบ Advanced นะครับทีนี้เราลองมาดูนะครับไปที่ prompt ก่อนก่อนไปต้องไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้แชทใหม่ก่อนนะครับพอกดแชทใหม่แล้วนะครับเพื่อจะคุยเรื่องใหม่แล้วนั่นเองนะครับโดย การที่จะให้ Gemini นั้นสร้างภาพนะครับต้องป้อน prompt เป็นภาษาอังกฤษนะครับโดยเริ่มต้นต้องใช้คำว่า generate หรือคำว่า create นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะใช้คำว่า generate นะครับgenerate photo นะครับก็คือการสร้างภาพ ผมจะให้สร้างภาพนี่ครับ generate photo of Thailand Grand Palace with background of modern city with high นะครับ high rise building นะครับ realistic นะครับนั่นหมายความว่า ผมอยากให้สร้างภาพพระบรมมหาราชวังของประเทศไทยพร้อมพื้นหลังเป็น เมืองสมัยใหม่แล้วก็มีตึกสูงนะครับ แบบสมจริงนะครับขนาด 16:9 นะครับแล้วก็เครื่องหมายเว้นวรรคนะครับแล้วตามด้วย 4K นั่นเองนะครับ ก็คือภาพสมจริงแบบ 4K ไปเลยนะครับอย่าลืมนะครับ quote ที่สำคัญนะครับก็คือต้องใช้คำว่า generate นะครับหรือคำว่า create นะครับในการสร้างภาพอันนี้ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ จากนั้นพอเขียน generate เสร็จแล้วตามด้วยรูปที่ต้องการนะครับแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับลองดูนะครับว่าเขาจะเจนได้ไหมนะครับ อันนี้จะรอเวลาสัก ระยะหนึ่งนะครับ มีบอกว่าชัวร์นะครับนี่ชัวร์แล้วนะครับได้ภาพมาประมาณนี้นะครับ เราก็เลือกดูนะครับเลือกดูว่าเป็นยังไงนะครับ โจทย์ให้เราก็คือมีพระบรมมหาราชวังนะครับแล้วก็มีตึกสูงสมัยใหม่นั่นเองนะครับ ภาพนี้ก็จะตรงใจเวลาจะดาวน์โหลดเราก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ มุมขวาบนตรงนี้จะมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดเอาไปใช้งานได้นั่นเองนะครับเป็นขนาด 16:9 นะครับนี่กำลังดาวน์โหลดเพิ่มเติมหรือต้องการอยากให้สร้างใหม่นะครับหรือสร้างเพิ่มเราก็ คลิกปุ่มนี้นะครับตอนนี้ ภาพก็ได้มาอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราแล้วเห็นไหมครับทีนี้เราต้องการอยากจะสร้างใหม่เราก็ คลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับก็สร้างใหม่ได้ ใช้ได้ทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบ advance คือแบบเสียตังค์นะครับสำหรับ Gemini นะครับอันนี้เป็นข้อดีของGemini นะครับที่เหนือกว่า ChatGPT นะครับซึ่ง ChatGPT เนี่ยจะสร้างภาพได้ก็ต้องเป็นเวอร์ชัน ChatGPT 4 นะครับถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ย 3.5 จะสร้างไม่ได้นั่นเองนะครับก็เราสามารถไปประยุกต์ใช้งานกันได้นะครับยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่อยากจะแนะนำสำหรับGemini นะครับซึ่งลูกเล่นต่างๆมีมากมายเดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปเนี่ยครูติ๊กก็จะทยอยนำมาประยุกต์ใช้งาน Gemini เอาไปใช้ด้านไหนบ้างนะครับก็จะมานำเรียนต่อไปนะครับซึ่งคลิปนี้ก็มีความยาวพอสมควรแล้วนะครับก็เลยจะขอจบสำหรับการใช้งานเบื้องต้นหรือการใช้งานพื้นฐานของ Gemini ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกัน กับ Gemini กับความสามารถต่างๆอีกมากมายในคลิปหน้านะครับ ครับและนั่นก็เป็นการใช้งานพื้นฐานของ Google Gemini นะครับซึ่ง Gemini นี้นะครับก็เป็น ผลิตภัณฑ์ของ Google ดังนั้นนะครับ Gemini จะได้เปรียบ ChatGPT อยู่นิดนึงในส่วนของการดึงฐานข้อมูลต่างๆจาก Google มาใช้งานได้นั่นเองนะครับแล้วก็มีการ ตอบสนองกับผู้ใช้งานนะครับได้ เป็นทั้งเป็นบรรทัดบรรทัดเลยนะครับไม่เหมือนกับ ChatGPT ที่จะพิมพ์คอยพิมพ์ทีละตัวทีละตัวไหมเราแต่ถ้าเป็น Gemini เนี่ยจะมาเป็นบรรทัดบรรทัดนะครับแต่ว่า ลักษณะการเขียนของ Gemini ยังสู้ ChatGPT ไม่ได้นะครับถ้าลองใช้เปรียบเทียบกันดูนะครับแต่ว่าทั้งสองตัวนี้สูสีกันนะครับ มีทั้งแบบ Advanced ก็คือ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็สามารถ สมัครใช้งานกันได้แบบ Advanced นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเหมือนกับ ChatGPT เวอร์ชัน4 นั่นเองนะครับ ซึ่ง Gemini เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ แบบปกติหรือแบบ Advanced นะครับ ก็สามารถใช้งานกันได้ถ้าเป็นแบบธรรมดานะครับ ในส่วนของ ChatGPT นะครับ ก็ไม่สามารถ ทำงานกับรูปภาพได้นะครับ แต่ว่า Gemini เนี่ยสามารถใช้งานกับรูปภาพได้แบบธรรมดาเนี่ยนะครับ เราสามารถลองใช้งานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็สมัครสมาชิกเป็นแบบ Advanced ขึ้นมานะครับ จะได้ฟังก์ชันที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับ AI ที่จะคอยช่วยเหลือเรานะครับ ในการประมวลผลต่างๆ ในการทำงานต่างๆนะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้นะครับ ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ